ประสบการณ์ครั้งแรกไปงานคราฟต์ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่แบบว่าได้ไปงานคราฟต์ปี สองพันยี่สิบสาม คือปกติไม่ได้รู้เกี่ยวกับงานพวกนี้เลยนะ มันเป็นงานที่เกี่ยวกับว่าคอสเพลย์ จากอนิเมะหรือในเกมดังๆใช่ไหม เป็นการเดินทางที่แบบว่ามันรู้สึกตื่นเต้นตลอดทางเลยนะ ตั้งแต่ตื่นเช้าไปรวมตัวที่บ้านเพื่อนขึ้นรถตู้ ทุกคนก็ตื่นเต้นกันหมดเลยเนี่ยดูดิตื่นเต้นแบบไม่เคยได้ไปงานนี้คือเป็นครั้งแรกสำหรับทุกคนนะที่ได้ไป พอมาอีกสักพักหนึ่งนี่ดูหลับกันหมด ก็ตื่นตั้งแต่ตีสามอ่ะมารวมตัวกันที่บ้านเพื่อนเพื่อแบบเออเราไม่เคยแบบ เออขึ้นรถตู้เราก็ไม่รู้ว่ารถตู้มันออกเวลาไหน ก็ต้องตื่นเช้ามาดูที่ขนส่ง แล้วเราก็มาลงที่เอ่อมาต่อที่รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นรถไฟฟ้านะ ผมเป็นคนที่ไม่เคยออกจากบ้านเลยนะ อยู่แต่บ้านไม่เคยเข้ากรุงเทพ เพราะว่าผมเป็นคน ยังไงแบบ เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านนะไม่ค่อยออกไปไหน แต่ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วแบบว่าเออเฮ้ยรถไฟมัน สะดวกดีนะแล้วแบบ <laughs> ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่กับการ มาที่ไกลบ้าน ขนาดนี้นะ ตอนนี้เราก็เดินทางไปที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติ อืม ก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยจริงๆ เป็นครั้งแรกที่แบบว่าเราไปงานนี้ไม่ได้รู้เลย คือไปแบบด้นสดเลยแบบเอ้ยมีงานจัด เอ่อ งานจัดงานคราฟต์เกี่ยวกับคอสเพลย์นะ เออ ก็อยากไปแบบ มันมีคนนึงส่งมา เพื่อนมันส่งมาให้ดูแบบว่า เออ เราก็ดูมันน่าสนใจมากเลย อยากไป แต่ไม่ได้ตามข่าวสารอะไรเลย ก็ต้องให้เพื่อนที่ เอ่อ อ่านข่าวสารว่ามันต้องเดินทางไปยังไง หลักคือให้เพื่อนหาข่าวสารทุกอย่าง เราก็รอไปอย่างเดียว ไม่รู้อะไรเลย <laughs> พอลงจากรถไฟฟ้าได้ปุ๊บ อ้าว ทีนี้ทำไง หลง ต้องเปิด จี พี เอส ดู <laughs> นี่แหละ ต้องใช้พลังแห่ง จี พี เอส เลยล่ะ พอมาถึงงานแบบว่า มันตกใจมากอะ ตื่นเต้นสุดๆเลยได้มางานเนี้ยแบบคนเยอะมาก อันนี้เรามาวันที่สองเนาะ เพราะว่าวันสุดท้ายของงานแล้ว งานมันก็จะกร่อยๆหน่อย คน ก็ถามว่าเยอะไหม ถ้าสำหรับผมก็คือเยอะ มีนักคอสเพลย์หลายคนเลยนะที่แบบว่าเราแบบไม่เคยเห็นมาก่อน จากเกมจาก ทุกอย่างอะที่เราไม่รู้จักเลยนะ ตอนนี้เราก็เดินสำรวจกันอยู่แบบ เอ่อ ดูเชิงก่อน <laughs> ดูเชิง ดูเชิง เพราะว่ามาครั้งแรกก็เขินๆอายๆเนาะ จะไปขอเขาถ่ายรูปมันก็ ยังเขินๆอยู่ ใช่ เขินเขินเขิน หลังจากนี้นี่เรา ให้เพื่อนเปิดก่อนเลย ถ่ายวิดีโอก่อนเลย เห็นเพื่อนอยากถ่ายเราก็ถ่ายให้นี่สไลด์ไปเลย อันนี้ ถ้าคนเล่นเกนชินก็น่าจะรู้เนาะ แต่ผมเป็นคนที่ไม่เล่นเกนชิน <laughs> ไม่รู้อะไรมาก บรรยากาศภายในงานผมไม่ได้โฟกัสมากเลย ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เพราะถ่ายน้อยมาก ผมไปโฟกัสกับการถ่ายรูปมากกว่า เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบถ่ายรูป ผมเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมากเลยไม่ได้โฟกัสกับการถ่ายวิดีโอ แต่รู้สึกเสียดายมากเลยนะครับ คือมีเวลาจำกัด ไม่ได้อยู่ถึงแบบว่าจบงาน คือกลับกันก่อน กลับไวมาก อยู่ได้แค่แป๊บเดียวเอง ไม่กี่ชั่วโมงอะแต่เสียดาย แต่ปีหน้าอาจจะเตรียมพร้อมมากกว่านี้ อาจจะมีความพร้อมทุกอย่างต้องเริ่มใหม่ มีโอกาส <laughs> ครั้งหน้าอาจจะคอสเพลย์บ้างเผื่ออาจจะมีคอสเพลย์อยากลองคอสดูบ้างเหมือนกันสำหรับใครที่เข้ามารับชมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนี้เป็นการพากย์ครั้งแรกเลย ผมก็จะมีแบบติดๆขัดๆบ้าง ผมต้องขอโทษจริงๆ เพิ่งมาทำช่อง YouTube ครั้งแรกยังตื่นเต้นอยู่ แต่ยังมีการพูดติดๆขัดๆบ้าง ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่ผมได้ถ่ายกับเพื่อนเอาไว้ รูปผมไม่ค่อยมีหรอก มีแต่รูปเพื่อน ช่างภาพฝึกหัดไม่ค่อยมีรูปหรอกครับ น้อยที่จะมีรูป อันนี้ก็จะมีแต่รูปนะครับ ก็ใครที่เข้ามาก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง NJ slash CR ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ อ้ออันนี้ต้องมีบทหน่อยนึง อันนี้จะเป็นรูปท้ายๆเป็นรูปผมนะที่ถ่ายคู่กับมารินจากเรื่องหนุ่มเย็บผ้าสาวน้อยคอสเพลย์คือผมชอบรูปนี้ พวกรูปพวกนี้มากเลยนะ แต่เพื่อนถ่ายออกมาได้ <laughs> ไม่สวยอ่ะ ผมเสียดายมากเลย อันนี้ผมเสียดายจริงๆ โอ้โหผมอยากจะร้องไห้อ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเราได้เจอกันอีก ผมก็จะถ่ายรูปคนที่คอสมารินทุกคนเลย ก็ขอบคุณนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บมั่วครับ จุ๊บมั่ว